โอ้ยหัวร้อนเลยครับ พลาดอีกแล้วทำไมพลาดบ่อยจัง วันนี้ไม่ใช่วันของเราจริงๆครับ โอ้โหพลาดเลยครับ วันนี้เป็นวันโดนกลั่นแกล้งจริงครับ ไม่เป็นไร มาครับ โอ้โหกัดอยู่ครับไม่โดน โอ้โหไม่เอา พุ่งใส่ไม่เอาครับ โอ้โหกัดแล้วซุ่ม มาเลยครับเหาะมาเลยครับ เหาะเอาไอ้ช่อน เป็นไปได้ครับโอ้ยอะไรนี่ เราคิดว่าเป็นชะโล ที่ไหนได้ เป็นปลาช่องนี่เองครับโอ้โห มาไงครับผิดคิวครับ ฮะ ส่งสายด้วยครับตะกี้ เอาครับ เป็นไงครับตีย้ำๆก็มีตัวโอ้ หลุดทันทีครับเรียบร้อย โอ้โห <laughs> เห็นพุ่งกัดตะกี้ครับคิดว่า เป็นชะโด ที่ไหนได้เป็นชะไอช่อนครับนี่ครับโอ้โหสวยงามครับ นับหนึ่งครับยังไงก็ชนะ น้องยะอยู่แพ้แล้ว แพ้อีกรอบนานสุดท้ายเป็นปลาช่อนครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ ชะโดตัวใหญ่หายไปไหนหมด